ชเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่มีปัญหาเก็บเงินไม่อยู่ช้อปปิ้งจนหมดจนบางครั้ง แทบไม่เหลือเงินติดบัญชีเลยค่ะ เก็บเงินไม่ได้ เก็บเงินไม่อยู่ ถ้ามีเงินก้อนเมื่อไหร่ จะมีเรื่องให้ใช้เงินแล้วออกไปจนหมดนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโค้ชยูริมาให้เคล็ดลับนะคะ กับคนที่มีปัญหาเก็บเงินไม่อยู่ค่ะ โค้ชต้องบอกเลยว่าก่อนที่โค้ชจะมาสอนนะคะ เรื่องเกี่ยวกับ mindset การเงิน โค้ชเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่มีปัญหาเก็บเงินไม่อยู่ช้อปปิ้งจนหมดนะคะ จนบางครั้งแทบไม่เหลือเงินติดบัญชีเลยค่ะ แต่ว่าโชคดีมากที่โค้ชรู้ตัวว่าโค้ชเป็นคนมีปัญหาเก็บเงินไม่อยู่นะคะ ก็เลยลองหาสิ่งที่จะทำให้โค้ชนะคะ เอาเงินไปใช้แทนที่จะเก็บเงินสดเอาไว้นะคะ และนั่นก็คือการลงทุนในทองคำค่ะ บอกเลยว่าสิ่งที่โค้ชทำนะคะก็คือโค้ชแบ่งเงินออกเป็นหกส่วน เพราะรู้ตัวว่าเป็นคนมีปัญหาเก็บเงินไม่ได้ เก็บเงินไม่อยู่ ถ้ามีเงินก้อนเมื่อไหร่ จะมีเรื่องให้ใช้เงินแล้วออกไปจนหมดนะคะ ถามว่าทำไมต้องซื้อทองคำแท่งนะคะ เพราะว่าการที่คุณซื้อทองคำรูปพรรณเนี่ย มันจะทำให้คุณเสียค่ากำเหน็จ ซึ่งมันจะเป็นส่วนต่างและทำให้คุณเสียกำไรไปโดยใช่เหตุค่ะ เพราะฉะนั้นราคาซื้อขายเนี่ยที่คุณเห็นประกาศตาม สมาคมค้าทองคำนะคะ ก็คือราคาซื้อขายทองคำแท่งนะคะ โค้ชเนี่ยเริ่มต้นเก็บโดยการซื้อทองคำแท่งแบบนี้นะคะ พอเก็บเงินได้ครบมูลค่าของทองคำโค้ชก็จะซื้อเก็บไว้ทีละหนึ่งบาทแบบนี้นะคะ จนโค้ชก็มี สะสมแม่ปริมาณเยอะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วพอเริ่มเก็บเงินก้อนได้นะคะ ที่มีมูลค่าหลักหลายๆหมื่นหรือเริ่มเป็นหลักแสน โค้ชก็ขยับไปซื้อทองคำแท่งที่ใหญ่ขึ้นค่ะ โดยทองคำแท่งนะคะ ก็มีหลายไซส์หลายขนาด มีเริ่มตั้งแต่ขนาดหนึ่งบาทนะคะ ไปจนถึงหนึ่งกิโลกรัมค่ะ แต่ว่าวันนี้ที่เอามาให้ดูนะคะ ก็จะมีขนาดหนึ่งบาท ห้าบาท แล้วก็สิบบาทค่ะ ทองคำหนึ่งบาทนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะต้องมีที่มาว่าคุณซื้อมาจากที่ไหนนะคะ แล้วเขาก็จะมี ตรงนี้ที่เขียนมาตรฐานไว้นะคะ ว่าเป็นทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้ำหนัก สิบห้าจุดสองสี่สี่ กรัมนะคะ อยู่ในแผงที่เป็นยี่ห้อของทองที่คุณซื้อนะคะ ซึ่งถ้าคุณจะขายคืน คุณขายคืนกับยี่ห้อร้านทองที่คุณซื้อ คุณก็จะได้ราคาที่ดีกว่าคุณขายคืนในยี่ห้ออื่นๆนะคะ ก็อาจจะมีด้วยกันในหลายแพ็กเกจ แต่ว่าตัวเนื้อทองเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็นทอง ห้า บาทนะคะ ห้า บาทก็จะไซส์ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดเขียนไว้นะคะว่าเป็นทองของที่ไหนนะคะ เอ่อแล้วก็เหมือนกันก็คือเนื้อทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็น้ำหนักทองที่ระบุเอาไว้นะคะ แล้วก็ทองขนาด สิบ บาท ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ลักษณะเดียวกันนะคะ ก็จะมีตราสัญลักษณ์ของร้านทองที่ซื้อ แล้วก็น้ำหนัก แล้วก็ปริมาณเปอร์เซ็นต์ของทองคำนะคะ การเก็บออมการลงทุนในทองคำนะคะ ก็คล้ายๆกับการลงทุนในตราสารหุ้น หรือว่าในอสังหาริมทรัพย์นะคะ เนื่องจากทองเนี่ยมีความผันผวน แล้วก็มีโอกาสที่ค่าทองเนี่ยจะสูงขึ้น อย่างเช่นตอนที่โค้ชซื้อทองเก็บเอาไว้นะคะ ก็เริ่มซื้อเก็บสะสมตั้งแต่ทองเนี่ยบาทละหมื่นกว่าบาทจนในปัจจุบันนี้นะคะ ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยราคาทองพุ่งสูงไปเกือบแตะ สามหมื่น บาทต่อ หนึ่ง บาททองคำนะคะ คิดดูว่ามันทำให้มูลค่าของทรัพย์สินที่เราเก็บแบบเติบโตขึ้นเกือบเท่าตัวกันเลยทีเดียวนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยง มันก็มีเหมือนกันที่ถ้าเกิดคุณซื้อทองในช่วงที่ราคาสูง ที่จนเกือบสุดของเพดานราคาทอง ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ราคาทองมันจะ drop down ลงมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ โค้ชก็จะบอกว่ามันถือเป็นการลงทุนที่จะช่วยให้คุณเนี่ยลดความเสี่ยงในกรณีที่คุณเก็บเงินสดไม่ได้ แล้วเอาเงินไปช้อปปิ้งใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายจนไม่สามารถเก็บเงินในส่วนของการออมเงินเพื่อการลงทุนของคุณได้ค่ะ วันนี้นะก็มานำเสนอหนึ่งในวิธีการลงทุนที่โค้ชใช้นะคะ ในช่วงระหว่างสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนที่โค้ชจะมีเงินไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าไปเล่นหุ้น ทองคำก็เป็นหนึ่งในการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวโค้ชจะ insert ไว้ให้ดูนะคะ ลักษณะของทองคำต่างๆ วันนี้โค้ชก็ฝากไว้แค่นี้ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าชอบคลิปประมาณนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วใครนะคะที่อยากติดตามสาระดีๆแบบนี้ ก็กด see first ไว้เลยนะคะ เพื่อคุณจะได้ทั้งคลิปที่ให้ความรู้และความสนุกสนานแบบนี้อีกค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้โค้ชไปก่อน บ๊ายบาย